ตามรายงานล่าสุด Bitcoin ได้เข้าสู่เรดาร์ของเหล่านักลงทุนอีกครั้งในเมื่อเร็วๆนี้ โดยได้เห็นจากที่ราคาที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะเดียวกัน Bitcoin ได้ขยับเกินระดับราคาที่ สามหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งดึงดูดสายตาของนักลงทุนเพื่อเข้าสู่ตลาด cryptocurrency อีกครั้ง โดยล่าสุดราคาของ Bitcoin ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ดีขึ้นมามากสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากความวุ่นวายและความไม่แน่นอนในตลาดคริปโตล่าสุด ด้วยเหตุผลนี้จึงอาจกล่าวได้ว่า Bitcoin เริ่มถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างเหมาะสมแล้ว โดยการกลับมาฟื้นคืนชีพของ Bitcoin และปัจจัยสำคัญบางประการ โดยกล่าวกันว่าอาจเป็นเพราะค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลง การชะลอตัวของมูลค่าเงินเฟ้อและการหยุดการเพิ่มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันการเก็งกำไรเกี่ยวกับการอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ดูเหมือนจะกระตุ้นให้เหล่านักลงทุนได้มองโลกในแง่ดี ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดการณ์ว่าการอนุมัติดังกล่าวมีศักยภาพที่จะกระตุ้นให้ราคาของ Bitcoin พุ่งสูงขึ้นได้ โดยสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดใหม่ และตลาดรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไป โดยในสัปดาห์นี้ทั้ง Bitcoin และ Ethereum ได้บันทึกการไหลออกเกือบ สองร้อย ล้านดอลลาร์จากกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตแบบรวมศูนย์ ซึ่งบ่งบอกถึงกิจกรรมการซื้อขายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเบื้องหลังการเพิ่มขึ้นของราคา Bitcoin คือการพัฒนาเชิงบวกในการฟ้องร้อง เอ็กซ์ อาร์ พี ซึ่งนำไปสู่การมองโลกในแง่ดีในหมู่ของนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่สำนักงานกลตยกฟ้องผู้บริหาร เอ็กซ์ อาร์ พี ทำให้นักลงทุนเชื่อในศักยภาพของ Bitcoin ซึ่งเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ชั้นนำ นอกจากนี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐโจโลมพาเวลยังได้ทิ้งคำใบ้ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเที่ยงของวันนี้และกล่าวถึงการระงับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นในตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพาเวลระบุว่าหากอัตราเงินเฟ้อยังคงคืบหน้าในช่วงที่ผ่านมาและอัตราผลตอบแทนของกระทรวงการคลังระยะยาวยังคงอยู่ในระดับสูง ธนาคารกลางอาจหยุดชะงักชั่วคราวในการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็นประวัติการณ์โดยข่าวดังกล่าวได้ส่งผลกระทบทันทีต่อตลาดการเงินส่งผลให้ราคาของ Bitcoin เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยล่าสุดราคาของ Bitcoin ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้า ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้อยู่เหนือเส้น Signal Line บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น โดยรวมแล้วตอนนี้ทางเทคนิคของ Bitcoin มีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ